ทำเค้กเนยสดไม่เคยสำเร็จเลยค่ะนะครับ ครั้งแรกเนื้อเค้กเป็นไต ครั้งที่สองออกมาร่วนเป็นทรายเลยคำตอบอันแรกคือเค้กเป็นไตก่อน เค้กเป็นไตเนี่ยเกิดได้จากข้อแรกคือคนส่วนผสมไม่ได้เข้ากันดีนะครับ อาจจะมีของเหลวน้ำมันหรือว่าอะไรเงี้ยมันแยกตัวกันอยู่นะแป้งยังรวมกันตัวเป็นกระจุกกระจุกอยู่เวลาที่อบไปแล้วเนี่ยบางทีมันก็จะเกิดการนอนก้นหรือว่าผสมยังไม่เข้ากันดีนะมันก็จะแยกชั้นกันนะครับแล้วก็จะเกิดการนอนก้นทำให้เค้กเป็นไต ข้อสองคืออบไม่สุกนะครับอบข้างในไม่สุกดี อาจจะอบด้วยอุณหภูมิที่สูงเกินไปหรือเปล่านะพอเราอบอุณหภูมิสูงปุ๊บเค้กขึ้นสีเร็วเราก็นึกว่าเค้กสุกแล้วนะครับแต่ข้างในอาจจะยังไม่สุกดีนะครับพอเราออกมาจากเตาเนี่ยนะครับอาจจะมายุบตัวต่อข้างนอกนะก็ทำให้ไอ้ตรงที่มันไม่สุกดีเนี่ยกลายเป็นไตนะครับอีกข้อหนึ่งคือเค้กร่วนนะครับอันนี้คือเป็นเค้กเนยสดนะเค้กบัตเตอร์ถ้าเค้กบัตเตอร์ร่วนเนี่ยนะครับข้อแรกให้ลองสังเกตที่การ cleaning ถ้าเราตีเนยกับน้ำตาลเนี่ยฟูเกินไปนั่นหมายความว่าเราเติมอากาศเข้าไปในเนื้อเค้กมากเกินไปนะครับมันก็ทำให้มีส่วนผสมที่ค่อนข้างฟูพอฟูปุ๊บผสมเค้กมาเนี่ยเนื้อเค้กก็จะฟูมากพอฟูมากปุ๊บเนี่ยอบปุ๊บความร้อนมันเข้าไปถึงข้างในได้ดีเกินไปมันทำให้เนื้อเค้กเนี่ยมันร่วนฟองอากาศมันใหญ่ตอนตีเนยกับน้ำตาลเนี่ยเราตีมากเกินไปทำให้มันฟูเกินไปใช่ไหมพอมันฟูเกินไปปุ๊บเนี่ยฟองมันก็ใหญ่พอฟองใหญ่ปุ๊บก็ทำให้เนื้อเค้กหยาบแล้วก็ร่วนได้นะครับ
อยากก้าวไปข้างหน้าได้ไว ไม่อยากเสียเวลาไปกับการลองผิด พี่เอฟมีคลาสออนไลน์ที่จะเป็น shortcut ให้ทุกคนได้เข้าใจ ในเวลาอันสั้นเห็นผลไวทำได้จริง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมพี่เอฟเข้ามาได้เลยครับที่ at sign The Taste Catcher แล้วพบกันนะครับ